สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่วง TinaAcademy นะคะ วันนี้นะคะตีน่าก็จะมาสอนเรื่องการใช้ do you กับ are you นะคะ คือมีคนถามมาเยอะมากๆๆๆเลยนะคะ แล้วก็ตีน่าก็ไม่ได้ตอบเพราะว่ามันเป็นอะไรที่แบบต้องเห็นภาพต้องอธิบายเยอะอะก็เลยมาตอบในคลิปทีเดียวเลยกันละกันนะคะ ทีนี้คำว่า do you กับคำว่า are you เนี่ยแตกต่างกันยังไง ก็คือทุกคนก็รู้แล้วก็คงรู้อยู่แล้วเนาะว่า do you กับ are you เนี่ยใช้เวลาที่ขึ้นต้น เพื่อที่จะสร้างประโยคคำถามใช่ไหมเวลาจะถามอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันจะมี do you are you หรืออะไรเงี้ยนะคะ แล้วบางคนก็งงว่าตอนไหนมันใช้ do you ตอนไหนมันใช้ are you นะคะ วิธีการจำง่ายๆเลยนะคำว่าของ do you นะ do you เนี่ยจำง่ายมากๆๆๆเลยค่ะกับจำง่ายมาก do you จุดๆๆใช่ไหม do you จะตามด้วยกริยาแท้ เท่านั้นไม่มีอย่างอื่น กริยาแท้เท่านั้นนะคะกริยาแท้เท่านั้นนี่ไม่มีอย่างอื่นเลย ไม่มีอย่างอื่นเลย กริยาแท้ก็คืออะไร กริยาแท้ก็คือกริยาช่องหนึ่งกริยาที่ไม่เปลี่ยนรูปกริยาที่ไม่เติมอะไรทั้งสิ้น ไม่มีการเติม ing ไม่มีการ e เติม ed ไม่เปลี่ยนรูปไม่ดอยอะไรเลย ไม่ต้องไปทำอะไรกับมันเลยนะคะ นี่คือการใช้ do you อย่างเช่น ถ้าทีน่าพูดว่า do you understand do you understand ก็แปลว่าคุณเข้าใจไหมคำว่า understand เป็นอะไร เป็นกริยาแท้ ไม่ได้เปลี่ยนรูป ไม่มี ed ไม่มีอะไรเลย เป็นกริยาแบบเพียวๆมาเลยนะคะ ถึงจะใช้ do you โอเคป่ะคะ หรือถ้าที่น่าถามว่า do you love me do you love me นะคะ ก็คือคุณรักฉันไหมหรืออะไรอย่างนี้นะคะ do you love me คำว่า love ใช่กริยาแท้ไหม ใช่ ใช่ไหมคำว่า love คือกริยาแท้ เพราะฉะนั้นนะคะ ตรงนี้เนี่ยจะใช้ do you โอเคป่ะคะ ทีนี้คำว่า are you are you ถามว่า are you จะใช้ยังไงล่ะ are you นะคะ มันจะมีอยู่ 2 กรณีใหญ่ๆสำหรับ are you กรณีแรกเนี่ยก็คือในกรณีที่คำว่า are เนี่ยเป็นกริยาหลัก are เป็น verb หลักนะคะ are เป็นกริยาหลัก แล้วก็ในกรณีที่2นะ ในกรณีที่2เนี่ย are เป็น verb ช่วย โอเคป่ะคะ ตรงนี้จะละเอียดหน่อยเนาะ อย่าเพิ่งงง อย่าเพิ่งงง <laughs> กรณีแรกเนี่ยคือ are เป็นกริยาหลัก อันที่2เนี่ยคือ are เป็น verb ช่วย are เป็นกริยาหลัก are แปลว่าอะไร are ก็เหมือน is am are แปลว่าเป็นอยู่คือ ถูกป่ะคะ เป็นอยู่คือ เมื่อไหร่ที่มันแปลว่าเป็นอยู่คือ ก็คือเมื่อนั้นเนี่ยมันเป็นกริยาหลัก เช่น you are beautiful you are beautiful คุณเป็นคนสวย คุณเป็นคนสวยนะคะ you are beautiful อะไรแบบนี้เนี่ยคือการตามด้วย adjective หรือคำคุณศัพท์นะคะ เห็นไหมใช้เพื่อบอกลักษณะรูปร่างหน้าตาตามด้วย adjective หรือคำคุณศัพท์แบบนี้จะใช้ are you นะคะ เช่น are you beautiful Are you beautiful คุณเป็นคนสวยหรือเปล่า หรืออะไรอย่างนี้นะคะ หรือคำว่าอะไรคำว่า are you ready Are you ready คุณพร้อมหรือเปล่า คำว่า ready เป็นคำคุณศัพท์ถูกไหม เป็นคำคุณศัพท์ที่ใช้ขยายประธาน เพราะฉะนั้นต้องใช้ are you จะใช้ do you ready ได้ไหม do you ready ไม่ได้ เพราะว่าอะไร เพราะว่า ready เป็นคำคุณศัพท์ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องใช้ are you ready จำได้ไหมจำได้ไหม do you ใช้กับแค่กริยาแท้ตัวเดียวอย่างเดียว อะไรก็แล้วแต่ที่เป็นคำคุณศัพท์ไม่เลยนะคะ จะใช้ are you แทนนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ย ก็คือใช้เมื่อตามหลังด้วยคำนามนะคะ ตามหลังด้วยคำนาม เช่น Are you a student? Are you a student? คุณเป็นนักเรียนหรือเปล่า คุณเป็นนักเรียนหรือเปล่า Are you a student นะคะ จะไม่ใช้ do you a student เพราะว่าอะไร เพราะ a student ไม่ใช่คำกริยา เข้าใจป่ะ ไม่ใช่คำกริยา ไม่ใช่กริยาหลัก เท่านั้นเองนะคะ are you เนาะ ใช้เมื่อตามด้วยคำคุณศัพท์ ตามด้วยคำนาม หรือใช้เมื่อเป็นกริยาช่วย เวลาที่ใช้เมื่อเป็นกริยาช่วยเนี่ย มันจะมีอยู่ 2 แบบ คือแบบที่ 1 เนี่ย มันจะตามด้วย verb ที่มี ing ส่วนแบบที่ 2 เนี่ย ตามด้วย verb ช่อง 3 โอเคป่ะคะ ตามด้วย verb ing เช่น Are you running? Are you running? ก็แปลว่าคุณเนี่ยกำลังวิ่งอยู่หรือเปล่า คุณกำลังวิ่งอยู่หรือเปล่านะคะ ถ้าเป็นตามด้วย verb ing เนี่ย ก็จะแปลว่ากำลังไปเลยนะคะ Are you running? หรือว่าถ้าใครอยากเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับ do you are you เรื่อง tense ต่างๆ เนี่ย สามารถไปดูได้อีกคลิปหนึ่งนะคะ ตีน่าทำคลิปเอาไว้ง่ายๆเนาะแยกกัน Are you running? Are you running แปลว่าคุณกำลังวิ่งอยู่หรือเปล่า Are you watching TiNathan Channel? Are you watching TiNathan Channel นะคะ ก็คือคุณเนี่ยกำลังดู TiNathan Channel อยู่หรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะคะ Are you watching ถามว่าพูดว่า do you watching ได้ไหม do you watching ได้ไหม ไม่ได้ ไม่ได้ เพราะว่าอะไร เพราะว่า watch เติม ing watch เติม ing กลายเป็น watching watching เพราะฉะนั้นไม่ใช่กริยาแท้และเป็นกริยาที่เติม ing เพราะฉะนั้นก็ต้องใช้ are you ถูกไหมใช้ are you นะคะ ส่วนถ้าตามด้วย verb ช่อง 3 เนี่ยคือ passive voice ซึ่งทีน่าก็ทำคลิปแยกไปแล้วนะคะ ยังไงก็ลองไปดูกันเนาะ แต่คร่าวๆเนี่ยก็คือการตามด้วย verb ช่อง 3 เช่น Are you bored? Are you bored? ก็ถามว่าคุณถูกทำให้เบื่อหรือเปล่า คุณเบื่อหรือเปล่า หรืออะไรเงี้ยนะคะ Are you bored? โอเคปะคะ เคลียร์เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เดี๋ยวสรุปให้ดูนะคะ Do you เนี่ยมีความเป็นไปได้แค่กรณีเดียว ก็คือจะต้องตามด้วยกริยาแท้ นะคะ กรณีเดียวเลย กรณีเดียวเลยนะคะ ส่วน are you จะตามด้วยก็คือมีเป็นแบบ adjective มีคำนาม verb ing แล้วก็ verb ช่อง 3 นะคะ โอเคปะคะ ถ้า do you ในกริยาแท้ตัวเดียวเลยง่ายเลยกริยาแท้ตัวเดียวนอกนั้นนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยก็จะเป็น are you หมดเลย ถ้าสมมุติตีน่าถามว่า Are you okay? Are you okay นะคะ เคยได้ยินบางคนเคยได้ยินบ่อยเลยใช่ไหม Are you okay? โอเคเนี่ยเป็นคำคุณศัพท์ใช่ไหมคะ อยู่ในหมวด adjective ตรงนี้ก็จะใช้ได้ใช้ว่า are you okay Are you okay จะไม่ใช้ do you okay เพราะ okay ไม่ใช่คำกริยาถูกป่ะ แต่ถ้าเราถามว่า do you feel okay? Do you feel okay? Do you feel okay? ความหมายเหมือนกันเลยนะ ความหมายเหมือนกันเลย อันนี้จะแบบเติมคำว่ารู้สึกเข้ามานะคะ ความหมายเหมือนกันเลย แต่ทำไมอันนี้ใช้ do you ได้ เพราะ do you เป็นกี่ เพราะว่า feel เพราะว่า feel เป็นกริยาแท้ ถูกไหม feel เป็นกริยาแท้ก็เลยใช้ do you ได้ Do you feel okay? Are you okay? โอเคป่ะคะ ไม่ต้องไปสับสนกัน Do you feel okay? Are you okay? เดี๋ยวบางคนไปจำสับสนกลายเป็น Do you okay? Are you feel okay? อันนี้ไม่ได้เนาะต้องเป็น Are you okay? Do you feel okay? หรือใครจะพูดอย่างนี้ก็ได้ Are you feeling okay? Are you feeling okay? Are you feeling okay? ก็คือการเติม ing เห็นไหม Are you feeling okay? Are you feeling okay? Do you feel okay? Are you okay? โอเคปะคะ เหมือนกันหมดเลย ยกเว้นว่าเราจะเอาอะไรมาใส่ เราจะเอาอะไรมาเติมเนาะ มันก็จะใช้ต่างกันระหว่าง do you กับ are you นะคะสำหรับวันนี้นะคะก็มีเท่านี้เนาะจำเอาไว้แบบง่ายๆเลยนะ ถ้าใครแบบไม่อยากปวดหัวนะคะ ก็คือ do you เนี่ยใช้กับกริยาแท้นะคะ แล้วสำหรับการถามคำถามอย่างอื่นๆ เช่น have you do you did you หรืออะไรอย่างนี้นะคะ ตีน่าก็เคยทำคลิปเอาไว้แล้วเนาะ เดี๋ยวยังไงก็ไปดูกันได้นะคะ หรือว่าถ้าใครแบบว่าไม่อยากจะมาสับสนอะไรแบบนี้เลยนะ ตีน่าก็เคยทำคลิปเหมือนกันเกี่ยวกับการตั้งคำถามแบบง่ายๆ คือการตั้งคำถามแบบที่ไม่ต้องใช้อะไรแบบเนี้ยก็ทำได้ฝรั่งฟังรู้เรื่องนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครมีคำถามนะคะตีน่าอยากให้ลองย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆนิดนึงเนาะ นิดนึงเพราะว่ามันมีคำถามหลายคำถามเลยอะที่ตีน่าเคยทำคลิปไปแล้วอะตีน่าก็เลยแบบว่าไม่ตอบนะคะ รู้สึกว่าเออมันอยู่ในนั้นหรืออะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็สำหรับวันนี้นะคะตีน่าก็ต้องลาไปก่อน ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ subscribe ที่ TiNathan Channel นะคะ หรือว่าถ้าใครอยากแอดไลน์มารับคำศัพท์นะคะ 3 วันทุกๆ สัปดาห์ก็ทำได้ค่ะ แล้วก็ถ้าใครอยากเรียนภาษาอังกฤษลึกกว่านี้นะคะ บางทีแบบเปิดมาดูคลิปนี้คลิปเดียวเนี่ยอาจจะยังไม่เข้าใจแจ่มแจ้งใช่ไหมอาจจะยังงงๆอยู่นิดหน่อยอะแล้วถ้าอย่างนั้นเป็นยังไงอย่างงู้นอย่างนี้เป็นยังไงอะไรอย่างนี้นะคะทีน่ามีหนังสือนะคะ Easy English นะคะ ภาษาอังกฤษง่ายจะตาย ใครอยากได้นะคะ ก็แอดไลน์มาได้เหมือนกันเนาะ ก็อธิบายเรื่องพวกนี้เอาไว้หมดเลยนะคะ อธิบายการถาม การตอบ การเรียงประโยคหรืออะไรอย่างนี้นะคะ มีอธิบายเอาไว้ในนี้หมดเลยนะคะ ถ้าใครอยากได้ยังไงก็ติดต่อมานะคะ แล้วก็สำหรับวันนี้ตีน่าต้องลาไปก่อนค่ะ ถ้าใครอยากติดตามตีน่าช่องทางอื่น สามารถไปติดตามได้ใน Facebook แล้วก็ Instagram ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ